สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ จะมา เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ โอ้โห เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ มันแหลกนิดนึงนะครับของ 1.2.5 เป็นไรถ่ายปุ๊บแหลกทุกทีนะครับ ก็นี้เป็น 1.2.5 นะครับ ก็มีสัตว์อะไรพวกนี้แต่หมดก็ผมลงมดมานะครับ มีเสียงแมวแมวแมวนี่แมวนะ โอ้ยแมวไปกันคนเดียวตาย งานน่ารักโอ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยแมวต่อยครับ แมวต่อย แมวต่อย โน แม่งสัตว์ทำร้ายมาเลยครับ แมวต่อยผมโอ้จัดเลย มันต้องฆ่ามันนะ จะฆ่าแมวนะตาย ไหนพ้องตายแมวไอ้เหี้ยแมวฆ่ากูเออ เราไม่ยอมนะครับแมวก็แมวไปเถอะครับเอ้ยเราไม่ยอมเอ้ย แมวแม่งตายกูสัก เขาจะพูดอย่าแม่งแมวมันเกลียดนะครับ ไอ้แม่งกูไม่มีเวลามากมาต่อยกับมึงเย่แมวตายแล้ว สัตว์จะบอกให้นะครับสัตว์ในนี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะนี่ก็เป็ดนะครับเราต่อย โอ้ยแม่งเอา เฮ้ยมันหนี เอาฟักทองมาใส่แม่งไงนะครับ เย่ฟักทองใส่แม่งก็หน้าตาหล่อๆดีนะครับ มันลงมาทำอะไรกันเนี่ย นะครับเราเก็บฟักทองไว้ก่อนนะครับ เย่ ตัดไม้กันนะครับ นักทึกนะครับ ถอดแล้วเลย เอาไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ โอ้ยแม่งกาก โอเคนะครับเอามาเลยเอาใส่แทงโอเคครับเป็นไม้นะครับ โอเคนะครับแล้วเราเอามาทำ อาจจะสร้างบ้าน ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะครับขอเลือกพื้นที่กันนะครับ มีมาสัก มันก็ ทะเลทรายเงาไว้เล็ก ไอ้สัตว์ ถ่ายคลิปทุกทีก็เป็นแบบนี้แล้วครับโทษทีครับ ผมว่า ผม มันอยากมาพี่แท็กดีกว่านะ สมัยนี้แหละครับเหมือนพี่แท็กครับได้ประโยชน์นะครับจาก การขุดนะครับเย่ ตอนแรกแล้วก็ มาแล้วเราก็เอาไม้เอาครับที่ขุดก่อนนะครับ เอาแล้วก็ครับ ขวานนะครับคันคนนี้ทำอันนี้ขวาน คาฟานนะครับ คาฟานเสร็จแล้วเราก็ไปตัดไม้นะครับของอันที่เดียวนะขอโทษ แล้วเดี๋ยวก็มีภาคสองนะ ภาคสองนะครับ มีภาคสองนะครับ เย่ตัดไม้ครับตัดไม้ ต้นไม้น้อยจังหวะเป็นไงหมดเลย อันนี้เป็นตัวเซิร์ฟนะครับ เป็นตัวเซิร์ฟ ผมโหลดมาเล่นในตัวเซิร์ฟนะครับ คือว่าไอเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟนะ แล้วมันได้ดาวน์โหลดตัวเซิร์ฟมาหรือว่าบางทีก็ เอา IP เลย แต่ตัวเซิร์ฟยังชัวร์ว่านะครับ แล้วก็ได้อันนี้ด้วย โอเค โอเคนะ โอเค ครับ โอเค เอาเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวถ่ายคลิปเอาชีวิตรอดมาแป๊บเดียวนี่ โอ้นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ2 นาทีเดี๋ยว เพื่อนในTS3นะ ก็ เราเล่นก็ตัดไม้ ตัดไม้เสร็จแล้วแล้วก็ขุดนะครับขุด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 สร้างบ้านเหมือนพี่เทคนะครับ ขุดนะครับ ขุดไว้ขุดพันนี้นะครับผมเอาแค่นี้ก็พอนะครับ จากเราได้อันนี้ล่ะเราจะไม่ใช้ที่ขุดกากๆเลยนะครับ เราจะอัปเกรดเป็น ที่ขุดแบบดีนะครับ นี่ครับ มาแล้วมันก็นี่นี่นี่นะครับ เราก็ได้ที่ขุดมา เราก็จะไม่เอานะครับ ที่ขุดนี้ ก็เราขุดเร็วว่านะจะขุดเร็วว่า ขุดเร็วว่าด้วยนะ โอเคขุด ขุดนะครับขุด ขุด ขุดขุดต่อไปนะครับ โอเคแล้วก็จะมืดแล้วนะครับ ขุดเสร็จก็ไปตัดไม้ก่อนนะครับ ไว้ผมขอเอาแค่2ซองก็พอนะ โอเค เอา2ซองก็แมงวันใหญ่ๆไม่ขี้งกเว้ย เอาอีก2บล็อกนะครับ โอเคนะครับเอา2บล็อกอีก2บล็อก โอเคนะครับ โอเค ขุดนะครับ แล้วก็ขุด ขุด ทางนี้ขุดแล้วก็ขุดนะครับ แล้วก็ขุด ขุดนะครับ โอเคแล้วมือเลยนะ โอเคนะครับ ขุด ขุดซะหน่อยนะครับ โอเคนะ ขุดนะ โอเค เราทิ้งบ้านกันนี้ก่อนนะ ต้องไปขุดไม้ก่อน เอาไม้กัน นะครับ ต้องไปขุดไม้นะครับ ตอนกลางคืนเดี๋ยวเป็นเหมือนของผมก็เคยเป็นนะครับ คือว่า แบบ อะไรวะ เฮ้ย ถูกแล้วนี่วะ แบบ ผมอะตอนนั้นผมอยู่ตอนกลางคืนนะ ผมก็เอาชีวิตรอดนะตอนแรก ไม่มีไม้เผาถ่านผีหลอกฮะ เกิดในบ้านเลย โอเค แล้วตัดต้นไม้ ต้นไม้มีไก่ในโลกเว้ย ไม้ไปไหนหมดวะ ต้นไม้จ้า ต้นไม้ไปไหนหมด ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ช้า ไปไหนหมด ใจไหนหมด ไปไหนหมด เจอต้นไม้แล้วครับ โอเค เจอต้นไม้แล้ว เย่เย่เย่ คงจะเริ่มหมดแล้วอะไรนะ โอเค เย่ โอเคนะครับ แล้วก็ขุดไม้ ขุดไม้ครับ ขุดไม้ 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 ขุดไม้ครับ โอเคครับ โอ้ยขายแม่งนะ โอ้โห ผมนะตั้งพื้นที่เราจะไปย้ายของนะครับ ขอต้องผิดพลาดนิดหน่อยนะ จะย้ายของไว้ตรงนี้ เพราะป่าไม้มันดีกว่า ที่หนู เฮ้ย อะไรนะ สุนัขจิ้งจอก โอ้ เสียสุนัขจิ้งจอก ก็เดี๋ยวย้ายบ้านเสร็จแล้วก็จะขอจบคลิปก่อนนะครับ พอดีมันแลกกัน ขอจบคลิปก่อนนะครับ เวลาย้ายบ้านเสร็จนะ โอเค แล้วค่อยกลับมาต่อ ค่อยกลับมาต่อนะครับ ภาค2 เดี๋ยวก็อัพเรื่อยๆนะ โอเค ตัดไม้ โอเค เอา แค่ก่อนครับ โอเคนะครับ ถ่ายคลิปอยู่ อะไรอ โอเคนะ โอเคนะครับ เราจะมาทำมันอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะ
กำลังหาซื้อของใช้เอาไว้ให้ลูก ก็ต้องมาได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุแล้วก็รีบตามไป เมื่อไปถึงก็ต้องหัวใจสลายค่ะเพราะแพทย์แจ้งว่าภรรยาและลูกสาวในครรภ์นั้นเสียชีวิตระหว่างการเดินทางค่ะ
โอเคนะครับ ขุดนะครับ เราจะอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อุ๊ย เราขุดอีกนิดหน่อยนะครับ จะทันอีกนะ <laughs> นี่ โอเคนะครับ
นายบุญมีนั้นตั้งข้อสังเกตนะคะว่าศพของภรรยานั้นลอยตั้งแต่ที่
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะมาอีกครั้ง
อาจจะเป็นไปได้ว่าภรรยานั้นเจ็บ
มาชีวิตรอดอีกครั้งนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ